ฮัลโหลลุงได้ยินไหมฮัลโหลลุงนะ อายุ เดี๋ยวลุงได้ยินไหมเนี่ยฮัลโหลลุงครับลุงหนวด
สู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
<laughs> มีอะไรอยากจะสั่งเสียก่อนตายไหม
สวยลุงมัน อันดับหนึ่งกับอันดับสองลุงมันเป็น top หนึ่ง top สอง
ขอเชิญทุกท่านลงทีเดียวด้านหน้าเวทีเรื่อง
ลุงไปเก็บซองควงที่ศพผมก็ได้ หรือมันเอาไปแล้วก็ไม่รู้ลุง
เสียงอะไรทำไมดังจังเลย ดังแปลกๆอะเหมือนมีคลื่นรบกวนอะ
ลุงเก็บชิปไว้ให้ผมด้วย ลุงเปิดเล่น
เต็มที่เลยเดี๋ยวลุงถอยก่อนแล้ว เยอะหลายตัวไม่น่าไหว
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้าโอหัง แน่จริงก็เข้ามา
ไม่ได้แดกกูหรอก ไม่ขนามือพี่เลย <laughs> ทีหลังขอเก่งวันนี้หน่อยนะ <laughs>
Three, two, one, let's go.
ถ้าอย่างนั้นก็ไปคุยกับรากมะม่วงเถอะ
แต่เธอไปไม่ลา ไม่มีเธอกลับมา ไม่มีแม้นเสีย
เฮ้ย นี่หน้ายาวเป็นส้นตีนเลยนะเราเนี่ย
ลุงผมขอที่หนึ่งถึงที่สามได้ไหม ผมขอที่หนึ่งถึงที่สามได้ไหมลุง
ตายแล้วยังขอที่1 ถึง 3อีกเหรอ
ผมอยากได้สกามากเลย ลุงหลังลุงหลัง
เก๋ามากก็เข้ามาเลย
ไม่ได้แดกกูหรอก
เพื่อลุงสกาผม
ไม่ขนามือเลย ทีหลังขอเก่งกว่านี้หน่อยนะ